ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข้าวหอม Channel วันนี้นะคะ ขอนำเสนอวิดีโอใหม่ประจำวันนี้ค่ะ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ให้ผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่
ให้คุณแม่
ให้คุณ
ให้คุณแม่ให้คุณพ่อคุณแม่ใช้ได้
ใช้ ถูกต้อง
เพราะมันสามารถบำรุงได้ในช่วงหลังสงกรานต์ครับทำให้ผิวกลับมากระจ่างใสอีกครั้งหนึ่งตอนนี้เหลือเท่าไหร่นะ
ใช่
ก็ให้แค่20 บ้าน
อ่ะ20 บ้านรอนะครับกดเลยครับ
แม่จ๋าไป20 บาท
อย่ากดแค่หนึ่งให้
เป็นผมกดเผื่อเพื่อนด้วย
กดห้า
ครับ
กดไปเลย5กดไปเลย5เชื่อไว้ เพราะว่า5เซตก็จะได้หมด15กระปุก
อ่า
เธอเอาจริงนะตอนนี้ใช้กลางคืนก่อนนอนทุกคืนทุกคืน
ไม่แต่ถ้าใช้แล้วติดใจแน่นอน
ทุกคืน
ใช่
แล้วเธอจะไม่ได้ราคานี้ฉันกล้าการันตีเลยเพราะคุณทำตะกร้าเมื่อกี้เอง
เพราะถ้ากลับมาซื้อที่ไม่ใช่รายนี้ก็จะเจอในราคา
ถูกสุดเท่าที่เคยขายมากล้าพูดเลย290
ถูกต้องครับ
คือ5เซตเนี่ยไม่ต้องดื่มแบบน้ำอารมณ์เลย
เพราะอะไร
เดี๋ยวกูต้องคอยรู้ตลอดเลย
เพราะอะไรเพราะอะไรเดี๋ยวฟังก่อน
อะไรต่อ
ทำไมถึงไม่ต้องดื่มน้ำอัดลม
5เซต
อ่ะ
มันเลยเฮดซ่าอ้าวงงเฮดแปลว่า
5เซต
อ๋อเฮดซ่าเฮดซ่าไง
ไม่เล่นแหละช่างมัน
แล้วไม่เล่นเรื่อยๆเรื่อยๆไม่คือคนเรามันต้องมีการฝึกทักษะต่าง
โทษอะไรไม่ได้เลย
คนนี้อายุ 45
ๆ คนนี้ล่ะ
คนนี้อายุ
เอาเหรอครับ
ใช่พี่45
คนนี้อายุ 27 ก็เลยแบบค่อนข้างเข้าใจไว
ที่นั่งเนี่ยคือรู้ว่าป้าแล้ว
เอาเหรอครับ
ออกมาบอส
แล้ว20 กว่า
ไอ้ยา
ไม่
ไอเด็กคนนี้
คิดว่าพี่
ไอเด็กคนนี้มัน
28หมดเลยนะ
เด็กคนนี้มันพูด
คุณหนู
เอามาอีกเอามาอะไร อันนี้คือเปย์แม่หรือยังไงให้เราก็หยิบเลยนะ
เด็กคนนี้มันพูดดี
เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลยบอสเก็บเลย
เอายังไงไหมพูดดีไหม
เด็กคนนี้มันพูดดี
เอาไปแกะเลย
อะไรอ่ะ
ให้จริงไหม
โทรศัพท์
แกะครับ
ให้ไหมให้
ถ้าให้ก็แกะแกะ
ให้ทำไมอ่ะ
เอาอันนี้ถ่ายรูปดีมาก
ให้ทำไมอ่ะ
อันนั้นไม่เอาก็มา
เอาอะไรครับ
เอาไหม
ฮะ
เอา
มันคืออะไรอ่ะ
มันคือมือถือ
มันคือโทรศัพท์อ่ะ
ให้ทำไม
อ่ะกดตะกร้าก่อนอ่ะกดตะกร้า
กดก่อนเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
กูต้องหาเหตุผลยังไงวะเนี่ยอยากให้
เหลือ11ค่ะ
เอาเลยนะครับแม่ครับเหลือ11ครับ
ให้เลยไหมอ่ะอยากให้
เอาอย่างนี้ถ้าให้บอสเราต้องให้สาย support ด้วยนะ
ถ่ายรูปสวยเลย
ถ่ายรูปสวย
ถ่ายรูปโคตรสวยเลยเนี่ย
จริงๆถ่ายกลางคืนสวยมากเหมือนกล้องใหญ่
ให้จริง
แกะเลยเหรอ
แกะได้เลยครับบอสแกะเลยบอสแกะได้เลยแกะเหมือนแกะเมื่อกี้นี้
ให้จริง
ใช่
พี่เฟิร์นให้หนูจริง
แป๊บนึง
ตุ๊กตาก็ได้โทรศัพท์ก็ได้เงิน
บอสแกะแบบช่วยแกะช่วยแกะน้องเขินน้องแกะ
อ่ะเถอะมาเข้ามาดอมมาเถอะมาครับ
ครับพยายาม
มา
ทุกคนรีบจิ้ม
ให้จริง
ยังไม่
รีบจิ้มรีบจิ้ม
มา
อันนี้มันเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะสำหรับการถ่ายรูปอันนี้ถามแม่ๆดีกว่า
ถูกต้อง อันนี้บอกนะว่าไม่ต้องเผื่อน้องติดเผื่อในอนาคตน้องติดแบรนด์ของมือถือไง
ว่า งั้นพี่จับให้เผื่อมี
จับน้องไม่ต้องจับเผื่อในอนาคตเอาไป เป็นแบบว่าเป็นแบบมือถือจ้างอ่ะ
เดี๋ยว อนาคตเผื่อแบรนด์มือถือจ้าง
ใครจะรู้ว่าถูกไหมเผื่อมือถือจ้างเราก็ต้อง save ให้น้องอ่ะ
ดังนั้นขออนุญาต save น้องด้วยการจับให้เพราะว่าถ้าแบรนด์จับให้
จับให้ มาเริ่มแรกก็ผิดละ
นี่แหละออกมาแล้วครับทุกท่าน
มา
อันนี้คือมันถ่ายรูปสวยเหรอครับ
แบบนี้ ถ่ายรูปสวยมากแล้วแม่ๆหลายๆคนชอบถ่ายรูปไหม
สวยเลย อันนี้ถ่ายรูปสวยจริง
อ่ะส่วนใหญ่เดี๋ยวนี้ทุกคนชอบถ่ายรูป
ชอบถ่ายรูปไหมเอาดีๆ
อันนี้ให้เลยนะ
อันนี้ให้เลย
งงให้ทำไมอ่ะ งงวะ กูจะตอบยังไงต่อวะ
มันเป็นโทรศัพท์ที่เหมาะสำหรับลองดูสีอะไรไทเทเนียม
สีอะไรอ่ะอันนี้ คือสีไทเทเนียมเหรอ ว้าย
แล้วมันเท่มากบอส
ว้ายบอส
เอาไว้ถ่ายรูปโดยเฉพาะแล้วเอาเก็บรูปบอสบางทีสมมติบอสมีโทรศัพท์
บอ
อุ้ยสวยมาก
ส
อุ้ยสวยมาก
อ๋อ
บอส
บอสสมมุติว่าบอส
อย่าจับบอสอย่าจับบอสอย่าจับ
อ๋อ โอเค
บอสจะจับอีกกูชอบ
เดี๋ยวในอนาคตบอส
อ๋อโอเคโอเค
ตรงนี้แหละกูจับแทน
ถูกไหมแม่
แต่ของน้องนะแต่ของน้อง
อ้าว
ไว้พยายาม save ให้น้องแล้วในอนาคตเผื่อน้องแบบ ออก
มีแบรนด์มือถือเข้า
ออปปี้นึกออกปะเอาป้านึกออกปะไอโฟนอ่ะถูกปะ
เป็นพรีเซนเตอร์ iPhone
พี่ไหวไม่
ให้ผม
จำแซ่
ได้ไม่ได้ เต้ยเอาตะกร้าออกก่อน
ทำอะไรอีกอ่ะ
ซองสู้
ไม่ได้เราจะให้แค่น้องไม่ได้
อะไรอีกคะ
เราให้น้องไปแล้วหนึ่ง
เอางี้ผม
อ่ะ
เอาตะกร้าออกหรือยัง
ถามก่อนว่าเอาออกก่อนแม่แม่
เปิดสิเปิดสิ
แม่แม่หรือสาย support ที่อยู่ตรงนี้ FC น้องชอบถ่ายรูปกันไหมใครชอบเมนชอบมา ใครชอบเมนชอบมาเพราะอะไรครับ
ใครชอบเมนชอบมาเราจะไม่ให้แค่น้องบอส
บอสใช่ไหมพี่ไม่ตอนนี้พี่ไม่เก็บรูปไว้ในมือถือแล้วนะเพราะเครื่องมันหนัก
อ่ะ
พี่เก็บไว้ในนี้แล้วภาพที่จำเป็นพี่ส่งมาแค่นั้น
อ๋อ
ดังนั้นอะ memory เราจะไม่เต็ม
ช่วยแบ่งเบาเรื่องเมมใช่ไหม
แบ่งเบาเรื่องเมมดังนั้นขออนุญาตให้ FC ของน้องบอส
ไม่แต่สวยมากเลยอ่ะ
ของน้องบอสหยิบได้สีที่สวย
ไม่อันนี้คือสวยสุดเลยนะ
เอาเหรอ
อันนี้คือสีเขาเรียกว่า
ใช่
secret
เอาเหรอครับ
อ่ะ
<laughs> ชอบเดี๋ยวนอกจากน้องแล้วอะทีมงาน
คือผมไม่ค่อยได้ไหลเราก็เลยพูดไปเรื่อย
ยี่ห้ออะไรคะ
อ่ะ
ครับ
ไม่บอกค่ะเขาไม่ได้สปอนเซอร์แต่ให้น้องเฉยๆ
ทุกคนค่ะเราจะไม่ได้ให้แค่บอสเราให้บอส
ปัญหาคือฉันเปิดไม่เป็นอ่ะ
เราให้บอสไปแล้วหนึ่งเครื่อง เราให้บอสไปแล้วหนึ่งเครื่องอะมา
เราให้
เราจะให้
FC
FC
แม่ๆที่ดูอยู่ตอนนี้2เครื่อง
2 เครื่อง
ครับ
ใครอยากได้ให้พิมพ์คำว่าอยากได้ขึ้นมาค่ะ ใครอยากได้ให้พิมพ์คำว่าอยากได้ขึ้นมา
หนูอยากได้หนูอยากได้พิมพ์มาเลย
หนูอยากได้หนูอยากได้หนูอยากได้อันหนูอยากได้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 อันหนูอยากได้
เฮ้เฮ้
ยัง
อ๋อยังไม่ทันจะ
อยากได้แล้วอยากได้อยากได้ร้อยกว่า
เอ้าทำไมไม่พิมพ์ว่าหนูอยากได้อ่ะ
อยากได้
อยากได้อยากได้
อยากได้เฉยๆไม่ได้ต้อง
อะไร
อยากได้อะไร
ขอหนูอยากได้ ต้องขอหนูอยากได้
อยากได้อะไรฉันรู้นะ
ก็นี่ไง อยากได้ยูโฟน
เราจะ อะไรนั่งไก่นะ
ครอบไก่
ครอบไก่
เราจะครอบไก่ให้2คน
ใช่ครอบ
ครับ
ให้ทุกคนมองที่ตะกร้าไว้
ไก่ มองนะ
เตรียมตัวนะครับมองที่ตะกร้าไว้
มองที่ตะกร้าไว้คุณจะกดได้แค่ในราคา99
มองนะ
บาท
อ่ะถูกต้อง
มาเต้ยพร้อมนะ
เต้ย
ไม่ไหว
เต้ย
วุฒิ
ใครอ่ะ
นี่ไงชื่อเต้ย
เต้ยคืออะไรความหมาย
เต้ยวุฒิ
เขาชื่อเต้ย
ชื่อเต้ย
นึกว่าเป็นศัพท์ใหม่
เต้ยการเต้ย
เต้ยเต้ย
เพิ่งเรียนการเต้ย
รับเต้ยมา
อันนี้ไม่ใช่น้องนะ ทุกคนค่ะ
อ่ะมอง
ตะกร้ามา
ทุกคนมองที่ตะกร้าแล้วจะมี2คนนะ
ทุกคนจะซื้อได้ในราคา99 บาทรีบจิ้มที่ตะกร้าค่ะ
ที่จะได้ครอบไก่นะ ใครจะถูกเราครอบเตรียมตัว พร้อมแล้วกดครับทุกท่านกดที่ตะกร้าเลย
มาแล้ว
ตะกร้ามาแล้วไป
ต้องรอมา
ตอนนี้ได้แล้ว27 คน
มาเลยจ้ามาเลยจ้าแม่ แม่มาเลยจ้า
ครอบไก่นะ
ไวมากน้องบอสไวมากอยากได้ตอนนี้ไม่ต้องอยากได้แล้วตอนนี้กดตะกร้าค่ะตอนนี้ให้กดตะกร้าให้ทัน
ใช่
กดตะกร้าให้ทัน
ใช่
กดตะกร้าให้ทัน
ใช่
ไปเลยไปเลยครอบไก่นะครอบไก่นะ
58
ครับ
61
ว้าว
ต่อเลยต่อเลย
จ่ายจบ
ไปเลยไปเลยมา ต่อเลยต่อเลยค่ะทุกคนขาต่อเลยต่อเลย
เอาเลยครับ
จะร้อยแล้ว
ขอให้ได้นะ
เร็วเร็วขอไวขอไวกดไปเลย4 3 5ออเดอร์
ครับ
กดไปเลย
คือไม่ทันนะครับทุกคน
อย่ากดดึงกล่องอย่ากดดึงกล่อง
กดไปเลย
ครับ
5คุ้มกว่า
5คุ้มกว่า
ใช่
5โหเธอไม่ถึง500เลย
ใช่
ได้ไป15กระปุกอ่ะ
ใช่
ใช่
แล้วได้ใช้ได้ตลอดทั้งปี
เราสามารถมึง150 บาท
ใช่
มึงเอาไหม
เอา
จาก8จาก600อ่ะกูขายมึง150กูซื้อมาเยอะไปกำไร เอาไปกำไรเลยนั่น
ตอนนี้90 กว่าบ้าน
บอสเสียงเบามาก
ตั้งใจฟังอยู่
92 บ้านแล้ว
ฮัลโหล
เสียงดังหรือยังล่ะ
ถือค่ะ
ฮะน้องแม่เดี๋ยวน้องบอสติดสัญญา
ฮัลโหล
อะไร
เนี่ยเขาบอกเสียงเบาจิ้มใจจบแล้วค่ะ
ต่อเลยทุกคนนะคะแขกรับเชิญ
สองนะแล้ว
ไปขอสัก3เหลือ10 บ้านมาเลยเหลือ10 บ้านทุกคนขามาเลยจ้ามาเลยจ้าเราจะให้ไป2นะแขกรับเชิญ2ท่านนะ
ใช่
แขกรับเชิญ2ท่านนะคะที่จะเอาไปครอบไก่นะเราก็ต้องตามเด็กให้ทันนะเนาะ
ใช่
นี่คือครั้งแรกเลยเนาะ
นี่ครั้งแรกคือ
เหลือกี่บ้าน
หลบไง
ต้อย
10 บ้าน
เหลือ10 บ้านค่ะแม่แม่เหลือ10 บ้านจ้า
ใครปิด10 บ้านให้หน่อยเร็วๆ
ปิด10 บ้านเลย
หน่อยเร็วๆ
ปิด10 บ้านให้เลยแม่จบ
คุณแม่คนไหนคุณแม่คนไหนปิด10 บ้าน
แล้วพิมพ์มา
แล้วพิมพ์มา
แม่ปิด10 บ้านแล้วพิมพ์มาให้ลูกหน่อย
สั่งแล้วสั่งแล้ว
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณครับ
สั่งแล้วขอให้ได้
ขอบคุณนะคะ
โอนแล้วด้วยอุ้ย
ไว้ว่ามันบักไหม
ขอบคุณมากครับ
ไม่อะ
โอเคไปต่อเลยค่ะแม่ขอ10 บ้านปิดจบให้น้องหน่อย
มาแล้ว
เร็วครับสั่งแล้วครับขอบคุณครับ
ใครอยากจัดเลยนะครับ
อุ้ยตอนนี้คนกำลังสั่งซื้อเข้าไปสั่งซื้ออยู่นะคะ
ตอนนี้เลยนะตอนนี้เหลือกี่บ้านคะแม่
ก็ประมาณ
เหลือ6ค่ะแม่จ๋าแม่เหลือ6จ้า
ไวจัง
ไปเลยแม่เหลือ6นะตอน
ใจตบค่ะ
เห็นเวลามันเลิศจะตายมันซูมเลยต้องกี่ร้อยกี่พันเท่า
จริงเหรอ
มันถ่ายรูปสวยเอาไว้แบบอยู่บนเวทีแล้วมันถ่ายที่มืดโคตรสวยอีรุ่นเนี้ย
วันนี้น้องสบายมาก
วันนี้น้องแม่แม่ขาตอนนี้บอกแล้วว่าเราคืนสร้อยให้นะคะเราคืนสร้อยให้แม่แม่แล้วนะฉะนั้นแม่แม่ขาอย่ารอช้าและรีรอนะคะเพราะตอนนี้นะคะแม่จ๋าตอนนี้ 101บ้านแล้วนะคะทุกคนค่ะไป
ครับผม
พี่ไว้ขา
ต่อเลย เหลือกี่บ้านแม่
ให้อีกแค่5 บ้าน
ไอ้ห้าบ้าน
เหลืออีกแค่ 5บ้านแม่
ให้อีกแค่5 บ้าน
เพิ่มมาอีกแค่ห้าบ้าน
แม่ไปเลย สบายเลยเนาะมาที่เนี่ยเนาะ
สั่งสองรอบ
สั่งสองแล้วขอบคุณมากเดี๋ยววันหลังต้องมาบ่อยๆถือว่ามาแล้วได้พักผ่อน
สบายเลย ลุงป้าป้าช่วยขายเวอร์
เพราะว่าพี่ๆเพราะว่าป้าๆที่นี่พูดเก่งมาก
โอเคไหมวันนี้เนาะ
โอเคไหม
พี่ไว้เหลือ5 บ้าน
เหลือ 5บ้านแม่ไป5บ้านต่อเลยแม่จ๋าไปเลยค่ะอยากได้ปลายทาง
เหลือห้าบ้าน โอ้โห
มีเปิดปลายทางไหมคะอันนี้คือ
ไม่ไปค่ะมันเปิดอยู่แล้ว
จริงๆเปิดอยู่ทุกอันถูกไหมครับ
อ่า
ใช่ 130บ้านแล้วแม่
มันเปิดอยู่ทุกอัน
ฮะ
มีไปทาง
ปลายทางมีนะคะแต่อาจจะต้องไปเคลียร์ปลายทางอันเก่าก่อนไหม
อาจจะ
อาจจะ
อ๋อยอดไม่ถึง150
อ๋อ
อ๋อมันแค่99 บาท
อ๋อ 99 บาท
ก็กดไป3
แต่
น้อง
รอบ
ถ้ากดไป 3 ไปทางขึ้นนะ
บอสสบายวันนี้ แม่กดไปเลยคนละ5บ้านเพราะตอนนี้เหลือแค่5บ้าน
ใช่ครับ
ใช่
สุดท้ายแม่จ๋าเหลือ5บ้านสุดท้าย
ครับ
support น้องปิดจบให้น้องหน่อยเหลือ5บ้านสุดท้ายนะคะปิดจบให้น้องหน่อยนะคะแล้วบอกเลยวันนี้โค้งสุดท้ายแล้วเราเหลือเวลาอีกแค่5นาทีนะแม่จ๋า
ครับผม
อีก5นาทีแล้ว5นาทีเนี้ยเราจะให้น้องเต้นตลอด5นาทีเลยเราจะไม่ขายแล้ว
บอสบอกว่ามาปกติมาอะไรที่นี่ไม่ค่อยได้เต้น
อยู่ๆ
ฮะ
แล้วจะให้แม่ไม่เป็นไร
ใช่เหรอ
บอสบอกว่า
ครั้งเดียวเต้นฉ่ำ
หมดแล้ว
เต้นฉ่ำมาก
เลยนะ เต้นฉ่ำมากเลยครั้งนี้
คราวที่แล้วหลังจากจบไลฟ์บอกว่าพี่
พี่เจอ มันตกว่ะบอส
อะไรนะพี่
ป้าเจอมันตกว่ะ
อันไหนครับ
นี่ก็เก็บเข้าบ้านดิเนี่ยของเราแล้ว
เออ
อะไรเหรอ
มุกปะครับอันนี้มุกไหม
ไม่มุกของเราเลย
อ๋อวองแล้ว
ใช่ของเราเลย
หมดแล้ว
หมดแล้วจบ
อ่ะ
เราคุยกันเรื่องบีบี
เต้น เขาบอกฮะ แม่จะบอกว่านี่นะดูก่อน
ครับผม
เดี๋ยวไว้จะทาให้นะฮะอยู่ๆก็มาบีบี
อันนี้คือ before
พี่ไว้ยังไม่ได้ทาใช่ไหม
ทา
อ่ะทาแล้ว
แต่เราสามารถทาได้เรื่อยๆไง
อ่ะทุกท่านสำหรับใครที่อยากจะทาซ้ำอีกทีหนึ่ง
ไม่แต่ข้างเนี้ยมันทาโลชั่นไปแล้วไง
ครับผม
อ๋อ
ข้างนี้ไว้ทาโลชั่นไปแล้วนะคะไว้จะทาให้รู้สึกว่าอุ้ยเยอะไป
คือพี่เล็กอยากพูดอย่างนี้ดีกว่าว่าอย่าคิดว่า
ทำไม
BB ใช้แค่ในช่วงสงกรานต์
ทาให้น้อง
จริงๆ BB ใช้ได้ทุกวัน
ใช้ได้ทุกวัน ถูกต้อง
อย่างบอสไปออกงานพี่ไว้ไปออกงานหรือว่าคุณไปออกงานหรือว่าเจอแสงแดดอ่ะคุณทาทุกวันได้เลยน้องๆไปโรงเรียนทุกอย่างสามารถทาได้อ่ะพี่ไว้ลุยเลยครับ
แม่ แม่ ขออนุญาตนะขออนุญาตทาให้น้องได้ไหมมันเยอะมากแม่ป้าไว้ขออนุญาตทาให้นะโอเครู้เรื่อง
ได้ครับ เดี๋ยวฟังเขาก่อน
ไม่จะจับตัวน้องเรียกตัวเองป้าไว้
โอเค เออ พี่ไว้ทาช่วยทาตัวเองก่อนทาตัวเองก่อน
ตอนแรกกูเรียกพี่นะแต่พอกูจับตัวน้องปุ๊บแม่ ป้าไว้ขอทาให้น้องได้ไหม
อ่ะแม่พิมพ์มา
ได้ไหมแม่ไม่ได้ค่ะได้ค่ะได้เยอะกว่าจบทา
ได้ค่ะได้ค่ะ
ได้หรือไม่ได้ได้เยอะได้ทา
ได้โอเคมาน้องบอสมาครับ แบบนี้นะน้อง
ไม่พี่ไว้เอาตัวรอดเก่งมากป้าไว้
ป้าไว้ก่อนกูป้าไว้ก่อน
เดี๋ยว ให้น้องรูปเองนะน้องรูปเอง
เยอะมากโอเค
อ้าวแล้วพี่ล่ะ
เป็นน้ำเลยเห็นไหม
มาป้าไว้มาแค่นี้เลย
อ๋อถูอย่างนี้เลยเหรอ
นี่ก็ถูกแบบนี้น้องบอสครับ
ไม่ได้ตบเหมือนตอนแรกเหรอ
ไม่ตบ
ไม่มีน้องบอสก็เกินไปตบนั้นน่ะ
ทุกคน
เห็นป่ะน้องบอสให้แม่ดูว่าเนี่ยน้องบอสขนเยอะมากแต่ไม่ติดขนเลย
ย้ำอีกครั้งนะครับว่า
อ่า
texture ของมันเนี่ยจะมีความเป็นน้ำ
ใช
ออก่มาและที่สำคัญคือเย็นสบายผิว
ใช่เย็นสบายผิว
อ่า
นะครับดังนั้นนะครับหลายๆคนที่จะออกไป
มาก
ป้าไว้ท้ายทั่วแขน
ทำงาน ทาแบบนี้เลยทุกท่านเกลี่ยง่ายมากและอย่าลืมบริเวณข้อศอก
ไม่ต้องทาให้นี่ไงเห็นนะเห็นนะ เราจะให้รู้ว่านี่นะป้าบ ตรงนี้ไม่ได้ทาตรงนี้ไม่ได้ทา
ครับผม
ไม่แต่ควรทาด้วย
ไม่ทาแค่เขารู้เลยว่าไม่ได้ทามันเป็นเพื่อการโฆษณาแม่แม่เข้าใจป่ะ
สม่ำเสมอ
มามันเพื่อการโฆษณา
ก็คือทา
ให้แม่แม่ดูเฮ้ย
เห็นไหม
มันเกินไป
นี่เห็นไหม
โอ้โหเหมือนเกิดที่เซี่ยงไฮ้อะ
กล้องไหนครับ
อ่ะชัดมากทุกคนดู
น้องบอสเหมือนเกิดที่เซี่ยงไฮ้ครับ
ย้ำสำหรับหนุ่มๆหลายๆคนเนี่ยฮะ
ไหนลองให้ฟังหน่อย
หลงปังหลงเหล่ามาเร็วฟงฟง
ให้เขาลอง
เหรอ
ดีแล้วดีแล้ว
น้องบอสรอน้องบอสกู
เอาเลยเอาเลย
เอาน้องบอส
พี่ไว้ปั่นรุงเขา
ไปน้องบอสไป
อ่ะน้องบอส
พี่เริ่มร้องหรือผมร้องต่อ
เทียนมี
ไปเอามีเพลงจีนของเราไหมเอาเพลงจีนของเรา เพลงของเราอ่ะ
เพลงจีนของเราคืออะไรคะ
อ่ะ
อะไร
บอสชอบร้อง เพราะพวกพี่มีแต่เพลง
อย่างเงี้ย
เก่าแก่
อ่ะเร็ว
พ่อเซี่ยงไฮ้
เตรียมแล้วเนี่ย
เร็วๆเขาเตรียมรำแล้วทีมไล่รำอ่ะพี่เฟิร์นเตรียมรำบอสเอางี้บอสร้องเพลงอะไรก็ได้เดี๋ยวให้พี่เฟิร์นรำ
เตรียมแล้ว แม่แม่ขารอบนี้นะคะ เรามีแค่ 20 ตะกร้านะแม่แม่
ครับ
อย่าเพิ่งอย่าดูเพลินนะแม่นะมีแค่ 20 ตะกร้านะคะฉะนั้นแม่กดให้ได้เลยนะคะ มี 20 เท่านั้นนะแม่นะ
ทุกท่านครับ กันน้ำกันเหงื่อกันแดดนะครับ BB Peach Girl อ่ะปะ
ลงปังก็ได้
ช่วยร้องได้ไหม
ได้อ่ะบอสขึ้นบอสขึ้นบอสขึ้นไม่เดี๋ยวพี่
หนูทำปาก
ครับ
แล้วพี่แอพูดเองเอายัง
น้องร้องพี่ไว้
จริงเหรอ
ก็แป๊บหนึ่งขึ้น intro ให้ไง
เขาบอกว่าพี่เหยา
เพลงอะไรนะ
พี่เหยา
อ่ะพี่เหยาก็ได้พี่เหยาก็ได้พี่เหยาอ่ะพี่เหยาน้องลองได้อ่ะพี่เหยา
ไม่ได้เราไม่ได้
ร้องไง
ทุกคนครับ
มันเต้นเฉยๆพี่เหยา
เต้นพี่เหยามาเดี๋ยวร้องเอง
ร้องไปเต้นไป
ต้องเปิดไหม
เปิดดิเปิดอยากรู้กันนี่ฉันอยากรู้จะตามเด็กคนนี้ไม่ทันเลยอ่ะฉันตามลูกพวกเธอไม่ทันเลยนะ
เปิด
ไม่คือพี่เหยาแกเต้นแบบเต้นทั้งวันเลยนี่
หรอ
เหรอ
เต้นพี่เหยาเลยอ่ะมา
อ๋อ
คนนี้คือเต้นเต้นทั้งวัน
แล้ว
ฉันจู
เหยาเหยา
ฉันดู
นี่คือพี่เหยาเหรอ
ฉันดูฉันดู
ไม่แล้วเขาเต้นแบบเพิ่งเต้นเสร็จกลับเขาไปปุ๊บเต้นอีกเต้นเต้นอีก
ไม่ เป็นเพราะว่าคนส่งสติกเกอร์ให้เขาไง
ไม่ใช่
เขาบอกว่าเอาเก้าอี้ออกค่ะ
อ่ะไม่ออกโอเคเดี๋ยวให้เต้นพี่เหยาให้บอสอยู่ข้างหน้า
นี่ว่ามึงนะ
เดี๋ยวพวกพี่อยู่ข้างหลังจำลองเหตุการณ์เหมือนพี่เหยา
เอาเก้าอี้ออกเท่ากับบอสอยู่คนเดียว
ใช่ค่ะ
จะไล่แม่จะไล่ป้าไว้
ไม่เราต้องยืนข้างหลังเราเป็นพี่เหยา
เอาเราเป็นพี่เหยา
พี่เหยาพี่เหยา
เอาเก้าอี้ออกน้องจะเหลือคนเดียวค่ะ
ไม่พี่เหยาไงพี่เหยา
พี่เหยามันต้องมีเพื่อน
เขามีเพื่อนพี่เหยา
เออเพื่อนพี่เหยา
พี่เหยาแล้วเราก็ทำแล้วพี่เหยาทำหน้าเซ็งด้วยทำหน้าเซ็ง
ต้องทำหน้าเซ็งเพราะเรียกตะโก
ฝากกดไลค์ใช่กดแชร์ เพื่อที่จะไม่พลาดข่าวสารสาระความบันเทิง สดใหม่จากเราด้วยนะคะ